แจก plan เที่ยวสิงคโปร์ สาม วัน สอง คืน ไปทั้งทีเนี่ยจะไปดูคอนเสิร์ต Taylor Swift อย่างเดียวไม่ได้นะคะอยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะ วันนี้ ห้า กรกฎาคม ใครกดบัตรคอนเสิร์ตคุณ Taylor Swift ได้บ้างยกมือขึ้น แต่ว่าถ้าคนที่กดไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขาจะเปิดให้กดอีกทีนึง ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ซึ่งเป็นรอบปกติ ซึ่งใครกดได้เนี่ยเฟรมก็อิจฉานะ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า โอเค คนกดไม่ได้ไม่เป็นไร เรามี plan เที่ยวสิงคโปร์มาแจก สาม วัน สอง คืนสำหรับคนที่อ่ะอาจจะไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็จะแวะเที่ยวด้วย หรือคนไม่ไปคอนเสิร์ตก็สามารถลอก plan นี้ได้กด save คลิปไว้เลยค่ะสำหรับประเทศสิงคโปร์นะคะ ใช้ระยะเวลาการบินจากประเทศไทยเนี่ยประมาณ สอง ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง ขอแนะนำว่าให้เลือกเป็น flight เช้านะคะ ไปถึงเนี่ยจะได้เที่ยวได้เลย จุดแรกที่อยากจะแนะนำไปถึงปุ๊บเนี่ยลงสนามบินแล้ว อย่าเพิ่งออกจากสนามบินนะคะ เดินไปที่อาคาร Jewel Changi Airport ก่อน อย่าเพิ่งออกนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะมีน้ำตกขนาดใหญ่ในร่มที่สวยมากๆ ไปได้จากทุก terminal นะคะเขามีรถรับส่งหรือถ้า terminal ใกล้สุดคือ Terminal One นั่นเอง ซึ่งที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าคุณเนี่ยเดินทางมาถึงสิงคโปร์แล้วจ้า หลังจากนั้นนะคะ คุณอาจจะไปเช็คอินโรงแรมแล้วก็ฝากกระเป๋าให้เรียบร้อยสถานที่แรกที่อยากจะแนะนำก็คือ Garden by the Bay ค่ะ ชื่อเนี่ยอาจจะฟังดูเก่านะ แต่มาถึงสิงคโปร์แล้วยังไงก็ต้องมา และอยากจะบอกว่าที่ Garden by the Bay นะคะ ไม่ได้มีแค่เจ้าต้นไม้ สามสี่ ต้นสูงๆ แค่นั้นนะ ตรงนั้นเนี่ยเป็นโซนฟรีเราสามารถเดินข้างล่างได้ แต่อีกหนึ่งโซนที่อยากจะแนะนำก็คือในโดมต่างๆเนี่ยแหละค่ะ เสียเงินเข้าไปหน่อยเพราะว่ามันสวยมาก ทั้ง Flower Dome Cold Forest และโดมล่าสุดนะคะกับ Floral Fantasy สวยงามมากๆ เฟรมเชื่อว่าที่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการเดินการถ่ายรูปการชมการชิลเนี่ยเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นหลังจากที่ดู Garden by the Bay เสร็จเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ขอเชิญทุกคนไปที่สิงคโปร์ฟลายเออร์หรือว่าเจ้าชิงช้าสวรรค์ยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย ซึ่งสิงคโปร์ฟลายเออร์นะคะ ใช้ระยะเวลาในการหมุนหนึ่งรอบเนี่ยประมาณ สามสิบ นาที เพราะฉะนั้นนะคะ คุณต้องเตรียมกล้องให้พร้อม เพราะว่าคุณเนี่ยจะได้รูปที่สวยมากๆ จากมุมสูงของริมอ่าวในสิงคโปร์ จากสิงคโปร์ฟลายเออร์นะคะ ถ้าลงมาแล้วเนี่ยแนะนำนะ เดินไปนิดเดียวเลียบริมน้ำไปชมวิวสวยๆ ไป ก็จะไปเจอกับอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของสิงคโปร์ก็คือเมอร์ไลออนหรือว่าเจ้าสิงโตพ่นน้ำนั่นเอง และในละแวกนั้นนะคะ ก็จะมีร้านอาหารหรือว่าที่นั่งชิลๆให้ทุกคนเนี่ยได้พักผ่อนยามเย็นด้วย ต่อกันที่วันที่ สอง กันเลยค่ะ อันนี้เป็นตัวเลือกนะคะ เรามีให้สอง plan ตัวเลือกแรกก็คือคนที่ชื่นชอบความสนุกสนานแนะนำให้ไป Universal Studio ต้องข้ามไปทางฝั่งเกาะเซนโตซาและเชื่อว่าใช้ระยะเวลาทั้งวันแน่นอน แต่ว่าถ้าเวลาเหลือนะคะ ให้แวะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนิดนึง plan นี้สำหรับคนที่ชื่นชอบ adventure สนุกสนานนะคะ ส่วนอีกหนึ่ง plan plan ที่ สองสำหรับคนที่ไม่เอาอะเล่นสวนสนุกไม่ได้นะคะ ก็อยากจะให้ไปเช็คอินถ่ายรูปตาม photo spot กันนะคะ ออกกันตั้งแต่เช้าเลยไปกันที่สะพาน Henderson Wave นะคะ สะพานนี้เนี่ยจะเป็นสะพานไม้ ที่มีทรงเกลียวขึ้นถ่ายรูปสวยมากๆ ความสูงของเขาจากระดับพื้นถึงข้างบนเนี่ย สามสิบหก เมตรเลยนะ ถือว่าเป็นสะพานคนเดินที่สูงที่สุดในสิงคโปร์ และถ้าไปจุดนี้แล้ว อย่าลืมขึ้นไปชมวิวที่ The Peak ด้วย ที่สิงคโปร์ก็มี The Peak เช่นเดียวกันนะคะ ที่นี่ชื่อว่ายอดเขา Mount Faber ค่ะ ก็จะเห็นมุมที่ตึกสูงต่างๆของสิงคโปร์ เห็นอ่าวของสิงคโปร์ สวยเหมือนกัน แวะไปด้วย จากนั้นในช่วงบ่ายๆนะคะ เชิญชวนทุกคนเนี่ยมาช้อปปิ้งกันสักหน่อย ถ้าใครชื่นชอบการช้อปปิ้งตาม street ต่างๆเนี่ยแนะนำให้ไปที่ Orchard Road แต่ถ้ารู้สึกว่าร้อนนะคะ แนะนำให้ไปที่มารีนาเบย์แซนด์สิงคโปร์ เจ้าตึกรูปเรือที่เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของสิงคโปร์นี่แหละค่ะ มีทั้งร้านอาหาร มีทั้งร้านแบรนด์เนมของช้อปปิ้งเยอะมากๆ และที่สำคัญแนะนำให้ทุกคนเนี่ยขึ้นไปที่บริเวณชั้น ห้าสิบเจ็ด ของโรงแรม ผู้ที่ไม่ได้พักเนี่ยก็สามารถขึ้นไปชมวิวได้ แต่ถ้าคุณเนี่ยอยากจะไปในโซนของสระว่ายน้ำซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้น ห้าสิบหก ของโรงแรม เอ็ม บี เอส นะคะ บอกเลยว่าต้องเป็นแขกที่พักในโรงแรมเท่านั้น ถ้าคุณไม่ได้พักเนี่ยได้แค่ชะโงกดูเท่านั้นไม่มีสิทธิ์ลงไปถ่ายรูปตรงสระว่ายน้ำนะคะ ตกเย็นห้ามพลาดเลยกับอาหารสตรีทฟู้ดหรือว่าที่ชาวฮ่องกงเรียกกันว่า hawker ก็คล้ายๆสตรีทฟู้ดบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ คือมันจะมีหลายที่มากๆ แต่ที่โด่งดังและที่คุ้นตามมาจากหนังเรื่อง Crazy Rich Asians นะคะ ก็คือที่ Newton Food Center นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งที่สำหรับคนที่ชอบกินของปิ้งย่างนะคะ แนะนำให้ไปที่สเต๊ะสตรีทเขาจะขายแต่พวกสเต๊ะก็คือเนื้อเสียบไม้ทั้งไก่สเต๊ะหมูสเต๊ะแกะสเต๊ะแพะสเต๊ะมีให้ชิมเยอะมากๆ บรรยากาศเนี่ยสนุกแน่นอน วันสุดท้ายก่อนกลับนะคะ เอาใจสายมูกันหน่อยไปที่วัดพระเขี้ยวแก้วตั้งอยู่ที่บริเวณไชน่าทาวน์ค่ะ แนะนำให้ไปที่นี่เพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าข้างนอกเนี่ยสวยมากๆ แต่อยากจะแนะนำให้เข้าข้างในด้วยเพราะว่าสวยไม่แพ้กัน และที่สุดท้ายก่อนกลับนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยไปรับพลังบวกกัน เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดในโลกกับที่น้ำพุแห่งโชคลาภหรือน้ำพุแห่งความมั่งคั่งนั่นเองอะทุกคนอยากจะบอกว่านี่คือทริปแบบที่สามารถเช็คอินแล้วก็ checklist ได้ แต่ถ้าใครไปดูคอนเสิร์ตด้วยเนี่ยอาจจะต้องเผื่ออีกหนึ่งวันนะ ใครกดบัตรคอนเสิร์ตได้มาขิงกันหน่อยสิว่าได้รอบวันไหนอะไรยังไงกันบ้าง แต่ถ้าใครไม่ได้บัตรคอนเสิร์ตเนี่ยตามทริปนี้ได้เลยถือว่าไปเที่ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องลาเลยชิลสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟรมด้วยนะคะ อยากจะให้เฟรมแจก plan ทริปแบบนี้ของประเทศไหน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ หรือว่าอยากจะให้ไปเลยเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันเฮ้พร้อมมาก